สวัสดีค่ะ กะสายสายมาอาบน้ำอาบท่าแล้วพี่อิงก็สิมาเฮ็ดกับข้าวได้อพี่น้องบัดทีเนี่ย อ่าหุงข้าวไปแล้วเนาะก็สิมาเฮ็ดแนวกิน อ่าน้ำมันที่พี่อิงใส่ก็คือ น้ำมันบักกอกเด้อพี่อิงบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะใส่น้อยเดียว ใส่น้อยเดียว เพราะว่า อัน อ่าสิให้มันบ่ติดกระทะ ปานใดนะคะ พี่อิงสิเอาคั่วคั่วคั่วซื่อๆ แล้วมื้ออันอาหารที่พี่อิงสิเฮ็ดมื้อนี้ง่ายๆเด้อพี่น้องพี่อิงสิกินง่ายๆช่วงเช้าเนี่ย เพื่อที่ต้องการให้ตัวเองควบคุมน้ำหนักเจ้าของเป็นอาหารควบคุมน้ำหนักเด้อจ้ะเด้อสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะ พี่อิงกับ นี่ ผักพี่อิงมีหัวหอม หัวหอมเนี่ยอุ้ย หัวหอมใหญ่ เดี๋ยวเอามาใหม่ก็แล้วกัน หัวหอมใหญ่นะคะนี่ ใส่ลงไปมีแตงนะคะ มีแตง มีไอ้ผักพริกเหลืองพริกพริกแดง คือเก่าเพราะว่ายังบ่ทันได้ออกไปซื้อกับข้าวนะคะ อืม เนี่ยมาเฮ็ดไปพร้อมกันพี่น้อง อันนี้คือพี่อิงกินผู้เดียวเด้ค่ะ พี่อิงสิกินผู้เดียวผัดง่ายๆบ่ได้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดอัน ยากยุ่งยาก พี่อิงเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดอาหารเพื่อสุขภาพนี่โอ้ยง่ายคักนะคะ มีเครื่องปรุงบ่กี่อย่างดอก เพราะว่าเรากินเอาสุขภาพเด้อพี่น้อง อันนี้จะกินเอาสุขภาพนะคะ แต่ว่าคันเฮ็ดสิเฮ็ดกินแบบว่าให้แซ่บๆ เดี๋ยวพี่อิงสิเอาเมนูเฮ็ดกินแซ่บๆมา มาแบ่งปันอีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อ อันนี้พี่อิงกินตอนเช้านี่อาหาร ป๊าดเที่ยงครึ่งแล้วแม่ยายอิง เจ้ายังบ่ได้กินอาหารเช้าอยู่ติ อาหารมื้อแรกของยายอิงเด้อนี่ เที่ยงครึ่งพะนะจักเฮ็ดหยังอยู่ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ เช็ดห้องนงห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไป ค่ะ นี่ล่ะ พอหอมมันสุก พี่น้องเอ๋ยเอาแค่เอาแค่ว่าดาดดาดพอมันสุกพี่อิงก็สิใส่ ใส่เกลือไปหน่อยนึงเกลือสีชมพูค่ะนะคะ ไปหน่อยนึง บ่เค็มหลาย เพราะว่าพี่อิงสิมีแนวที่สิเฮ็ดให้มันเค็มอยู่ แล้วพี่อิงก็ใส่ พริกไทยไปหน่อยนึง นะคะ เพราะว่าเราจะบ่เอารสชาติอีหยังมันหลายพี่น้อง เราอยากกินเพื่อเพื่อให้มันมีสุขภาพ แล้วก็พี่อิงขาดบ่ได้พี่อิงต้องใส่นะคะ ถึงแม้ว่าเราสิใส่อันนั้นลงไปแล้วพี่อิงก็สิใส่ผงคนอร์ไปนะคะ ผงคนอร์ไปครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชา เป็นผงคนอร์ นี่ คั่วไปใช่นะ พอผักมันสลบสลบเนี่ยพี่น้องค่ะ พอผักมันสลบจักหน่อย พี่อิงก็สิเอากุ้งใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปแล้วแม่นบ่นี่กุ้งแดงกุ้งนั่นแล้วเนี่ย นี่เราได้โปรตีนจากกุ้งแล้วคุณน่ะควนหุยๆเลยนะคะ อ่ะ ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลย สองฟอง พอบ่ถ้าคิดว่าบ่พอก็ใส่เพิ่มอีกนะคะ นี่ อาหารของยายอิงง่ายๆนะคะ เนี่ยแต่ละมื้อ วันแรก เป็นอาหารมื้อแรกของวันเนี่ย จะเฮ็ดให้มันยากพี่น้องนะคะบ่ได้มาบ่ต้องมาเตรียมอู้ยจักสิกินหยังจักสิจ้ำแจ่วถ้าสมมุติว่าเจ้าอยู่เมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อผักแห้งหลายช่วงเนี้ย เอามาผัด หรือเอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้เด้อค่ะเด้อก็เป็นอาหารสุขภาพคือกัน สุขภาพใครสุขภาพมัน <laughs> ยายอิงว่าสุขภาพใครสุขภาพมัน อันตอนที่พี่อิงไปเมืองไทยพี่อิงก็กินแต่ข้าวกับน้ำพริกเด้ เป็นเป็นปลาทูแต่ว่าพี่อิงบ่ใส่เผ็ดหลายนะคะ แล้วก็กินผักลวก ผักปัง ผักตำลึง ผักหยังลวกจั่งซี้นะคะ ตอนนั้นน่ะตอนที่พี่อิงไปเมืองไทย เห็นว่าพี่น้องหลายหลายเด้แม่นหน่อยๆเด้ แต่ว่ายายอิงก็สิกินบ่เบิดดอกยายอิงก็สิแบ่งไว้กินเป็นเป็นช่วงเย็นนำนะคะ นี่เห็นบ่เสร็จแล้วปิดไฟบ่ได้ยากนะคะ อาหารยายอิง แล้วก็ข้าวที่ยายอิงหุงไปแล้วนี่จ้ะข้าวกับเม็ดถั่วสองชนิดที่ยายอิงหุงไปแล้วเด้อแล้วก็ยายอิงก็สิมาตัก อันใส่เนี่ยค่ะ ตักใส่งามๆแบบนี้ กุ้งใส่ลงไป นี่เห็นบ่ส่ำนี้ยายอิงก็อิ่มแล้วเด้พูดถึงว่าแต่ว่ายายอิงอยากกิน ให้มันได้โปรตีนให้มันได้ผัก นี่พูดนะพี่น้องได้ทั้งสองจานบักใหญ่สองเวลาบักใหญ่เด้ส่ำนี้ยายอิงก็อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่มเอาเพิ่มกุ้งไปอีก เพิ่มผักลงไป นี่ เห็นบ่จ๊ะเนี่ยค่ะ น่าน่ากินบ่พี่น้องเนี่ยเฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้ล่ะว่าที่นี่ อันยายอิงกินของหวานบ่ถ้าสมมติว่ากินรู้สึกว่าเจ้าของหิวของหวานยายอิงก็ สิเอาอัน อ่ากล้วย กล้วยหอมมากินอีกหนึ่งลูก แต่มื้อนี้บ่มีกล้วยดอกบ่ทันได้ออกไปซื้อของบ่ทันไปซื้อกับข้าวและพี่น้องกับข้าวง่ายๆที่พี่อิงเฮ็ดนะ บ่ได้เฮ็ดยากอาหารมื้อแรกของยายอิงกินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ยายอิงก็จะ ปรับมากินแบบนี้บัดที่นี่มื้อมื้อเย็น ก็จะกินกับสามีบ้างนะคะ เป็นอาหารที่สามีทำให้บ้าง เป็นสเต็กเมื่อวานนี้กินสเต็กกับผัก นะคะ เมื่อวานไปกินข้างนอกก็กินสเต็ก ก็ถ้าบ่กินแบบนี้ก็กินตำตำแตงตำทั่วตำหยังขนมส่งขนมเส้นผัด อาหารไทยปกติ แต่ว่ายายอิงกินน้อยลง แต่ว่ามื้อแรกนี่ยายอิงสิกินลักษณะนี้ให้มันเป็นอาหารที่ดูแลสุขภาพและพี่น้อง เฮาลองเอามาปรับใส่เนาะค่ะเนาะพี่อิงก็ลองเฮ็ดเอามาเฮ็ดให้เบิ่งแต่ได้ผลดีการขับถ่ายก็ดีดีพี่น้องนะคะ กินแบบนี้แล้วการขับถ่ายบ่มีปัญหาสำหรับผู้ใดที่สิเริ่มเอามาเฮ็ดก็ค่อยๆ ปรับเอาเด้อพี่น้องเด้อปรับลดความแซ่บลดความนัวลดน้ำตาลลงทีละนิดนะคะ ลดความเค็มลง ถ้ายังกิน ถ้ายังคิดว่าเจ้าของกินบ่นั่นได้ก็ค่อยๆ ปรับเอาค่ะนะคะบ่ขาเจ้าของค่อยๆ ปรับเอาสำหรับคลิปนี้ยายอิงฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้ะ